ฮือฮากันใหญ่แพรรี่ เทียบภาพอดีตกับปัจจุบัน โตมาเป็นสาวแล้ว แฟนๆชื่นชมเพียบ ถ้าพูดถึงคนดังในโลกโซเชียล ไม่มีใครไม่รู้จัก แพรรี่ไพรวัลย์ หรืออดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง ไพรวัลย์ วรรณบุตร ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกพูดถึงอย่างมาก กับการเทศน์ที่ไม่เหมือนใคร จนทำให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงธรรมะมากขึ้น ก่อนที่แพรรี่ไพรวัลย์จะลาสิกขาจากการเป็นพระและผันตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ขายของออนไลน์ รวมถึงการเปลี่ยนลุคการแต่งตัว และเปลี่ยนชื่อเป็นแพรรี่ไพรวัลย์ ล่าสุด เฟซบุ๊กของไพรวัลย์ วรรณบุตรออกมาโพสต์ภาพเทียบอดีตกับปัจจุบัน ซึ่งเจ้าตัวเปลี่ยนลุคการแต่งตัวได้ไม่นาน แต่ออร่าความสวยเปล่งประกายขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับแคปชั่นว่าโตมาเป็นสาวแล้วหนึ่ง ทำเอาบรรดาแฟนคลับได้เห็นภาพของแพรรี่ ทั้งอดีตและปัจจุบันแล้วฮือฮากันใหญ่ รวมถึงชื่นชมความสวยกันเพียบ ซึ่งภาพอดีตสวยแบบน่ารัก ส่วนภาพปัจจุบันผอมสวยขึ้นมาก อาทิ หุ่นดีขึ้น โตมาสวยนะเรา น่ารัก สวยมาก สวยวันสวยคืนขึ้นมากๆ สวยวันสวยคืน และผอมสวยขึ้นเยอะเลย ขอขอบคุณ เฟซบุ๊ก คุณไพรวัลย์ วรรณบุตร และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ